เริ่มต้นเลยลูกค้าเอามาเพื่อให้วางเครื่อง
ครับ
แล้วมันเป็นยังไงทำไมถึงขยับไปจนทำทั้งคันขนาดนี้พี่
ลูกค้าเขาให้เราตีราคาพอรู้ราคาแล้วเนี่ยงบมันยังเหลือก็ตีราคาทำสีตัวรถไปทีนี้ก็บานปลายไปถึงช่วงล่างลูกค้าเนี่ยต้องการความละเอียดไหนๆก็ต้องการความละเอียดเราถอดหัวเก๋งจากนั้นเนี่ยก็ยิงทรายคัสซีให้เห็นเหล็กขาว
ฮะ ตัวเรือนไมล์อันนี้เราใช้เป็นเรือนไมล์ของ
ตรงรุ่นเลยครับ
เป็น All New
ครับ All New Auto เลยครับอันนี้ผมตกแต่งกรอบให้เหมือนว่าเป็นไมล์ตรงรุ่นเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีทีเด็ดพิเศษนะครับ เพราะว่าวันนี้ครับมีพี่คนหนึ่งครับมาเยี่ยมเราถึงร้านเลยนะครับต้องบอกเลยว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาโด่งดังทำอู่อยู่ที่นครนายก แล้วก็เราเคยถ่ายพี่เขาไปเนี่ยสองปีแล้วรถทีเด็ดของพี่เขานะครับเมื่อตอนที่เราถ่ายเมื่อครั้งที่แล้วนะก็จะมี Volvo หนึ่งคันนะครับวางเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันครับเป็นเชฟนะครับวางเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้เนี่ยกระแสแรงมากๆในสองปีที่แล้ว แล้วก็วันนี้ครับพี่เขามีผลงานมาฝากเราอีกหนึ่งคัน คันนี้เนี่ยเป็น Isuzu TFR ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยทำใหม่ทั้งคัน โดยฝีมือของพี่คนนี้เขาเลย วันนี้เนี่ยเขาดิ่งตรงมาจากนครนายกนะครับแล้วมาถึงร้านเราเนี่ยตากฝนมาเลยเพราะว่าตอนนี้มรสุมเข้า ทีมงานเนี่ยมาถึงเนี่ยมาช่วยกันเช็ดนะครับมาช่วยทำความสะอาดทั้งคันเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเนรมิตใหม่ทั้งคันเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เขาเลยดีกว่าโอเคไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวกันหน่อยครับพี่
ครับสวัสดีครับผมช่างเบียร์นะครับผม
ต้องบอกเลยว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ย Volvo นี่คนดูเป็นล้านเลย
ต้องขอขอบคุณพี่เอ็มด้วยแต่พี่เอ็มลงคลิปไปทำให้คนเริ่มรู้จักช่างเบียร์แล้วก็อู่ช่างเบียร์ก็เหมือนกับว่าเวลาเราตั้งใจทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่ได้อวดหรือว่าอะไรแต่ก็อยากให้คนอื่นเขาได้เห็นว่าเราทำอย่างนี้ได้
ฮะ จริงๆแล้วช่างเบียร์เนี่ยผลงานก็คือดีด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพูดจาในเรื่องของการ present เนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่เบียร์พูดได้ละเอียดมาก
ครับขอบคุณครับ
นะครับในครั้งที่แล้วครั้งนี้นี่ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเนียนมากตะกี้มาจอดอยู่หน้าร้านถึงขนาดว่ามีคนขับรถผ่านหน้าร้านน่ะแล้วแวะทักเลยรถสวยมากคันนี้นี่ detail แบบทำมาเนียนกริบเลยลูกค้าจากที่ไหนครับพี่เบียร์
จังหวัดสุรินทร์ติดต่อเข้ามาติดตั้งเครื่องยนต์เป็นเครื่องตัวใหม่ๆนะครับผมก็เลยแนะนำเป็นตัว สามพัน Euro โฟร์ ส่วนเรื่องของตัวเกียร์เฮียเขาขอเน้นเป็นออโต้เครื่อง Euro โฟร์ เดิมทีมันจะมาเป็นตัวหกเกียร์
ครับ
นะครับเราก็เลยบอกว่างั้นผมขออนุญาตจัดเซตให้ใหม่นะผมขอเป็นตัวห้าเกียร์กล่องนะครับควบคุมเกียร์นะครับก็จะเป็นตัวของห้าเกียร์รวมถึงเกียร์ด้วยนะครับแต่ว่ากล่อง
อ่า
อี ซี ยู นะครับกับเรือนไมล์จะเป็นของตัว Euro โฟร์ ครับผม
อ๋อก็คือเริ่มต้นเลยลูกค้าเอามาเพื่อให้วางเครื่อง
ครับ ใช่ครับผม
นะครับแล้วมันเป็นยังไงทำไมถึงขยับไปจนทำทั้งคันขนาดนี้พี่
ลูกค้าเขาให้เราตีราคาพอรู้ราคาแล้วเนี่ยงบมันยังเหลือ
ฮะ อ๋อ
นะครับ
งบเหลือ
ก็เลยเริ่มสอบถามเข้ามาว่าถ้าทำสีตัวรถทั้งคันเลยเนี่ยช่างเบียร์รับจบเท่าไหร่ก็ตีราคาทำสีตัวรถไปนะครับทีนี้ก็บานปลายไปถึงช่วงล่างนะครับลูกค้าเนี่ยต้องการความละเอียดไหนๆก็ต้องการความละเอียดเนี่ยเราถอดหัวเก๋งถอดกระบะไปไว้ในโซนทำสีคัสซีเนี่ยอยู่ที่อู่นะครับเพื่อทำการล้างในส่วนของคราบน้ำมันหลังจากนั้นเนี่ยก็ยิงทรายคัสซีนะครับให้เห็นเหล็กขาวแล้วเริ่มขั้นตอนใหม่ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำยาหรือสีเกาะเหล็กสีดำของเราใช้เป็นดำด้านเป็นสีอุตสาหกรรมแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยลูกค้าเขาจะให้เบิกใหม่หมดเลย
ครับ ก็คือไอ้พวกน็อตต่างๆลูกหมากโช้ค
นะครับ ถูกต้องครับ
ใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยครับ ท่อนหน้าเนี่ยจะหนักหน่อยนะครับเพราะท่อนหน้าเนี่ยตอนแรกเขามาไม่ใช่เป็น
ครับ
power นะครับ ก็เบิกกระปุก power มาให้ลูกค้า
ครับ
นะครับ พวกลงลูกหมากนะครับของใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยอ่า
นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันสามารถติดตั้งเครื่องยนต์ได้เลย TFR ถ้าจะติดตั้งเครื่องตัว ดี แม็ก Com นะครับคานจะตัดออกไม่ได้นะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าถ้าเราตัดออกไปเนี่ยเวลารถบวกกับน้ำหนักเครื่องแล้วมีการทรุดตัวขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเขาจะไหวได้ เครื่อง ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู สี่ ไม่จำเป็นที่จะต้องแปลงแท่นเครื่องนะครับ ใช้ขาแท่นเครื่องของ All New แล้วก็ใช้ลูกยางแท่นเครื่องตัว TFR มาใช้ได้เลยครับ
อืมอันนี้คือในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เรื่องของตัวเครื่องยนต์ว่าละเอียดแล้วนะครับรอบคันคันนี้เนี่ยพี่เขาจัดทรงให้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กแล้วก็ที่สำคัญเลยทุกจุดเบิกใหม่หมดไฟหน้าใหม่
ใหม่ครับผม
ไฟเลี้ยวใหม่
ใหม่ครับ
ขอบยางต่างๆนะครับใหม่หมดเลยกันชนนี่ของเดิมหรือของใหม่พี่
อันนี้เก็บรายละเอียดให้ครับ อ่าอันนี้ของเดิมครับผม
ของเดิมอ่ะแล้วตัว
แต่ชายล่างของใหม่ครับ
อ๋อ
ต้องบอกก่อนรถคันนี้ดั้งเดิมมาผิวเขาสวยอยู่แล้วครับ อย่างกันชนหน้าเนี่ยถ้าเป็นรถเคยชนมามีเคยเคาะมาผมก็จะแนะนำให้เปลี่ยนใหม่เพราะราคาจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ของพวกนี้
ครับ แต่อันนี้คือไม่มีรอยเลย
ไม่มีรอยเลยครับ
อ่าแต่เปลี่ยนตัวพลาสติกนะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อผมอยากจะให้ดูมากเลยว่าพี่เบียร์เก็บแบบละเอียดมากซุ้มล้อนี่คือเบิกใหม่
<laughs> ครับผม ซุ้มล้อเบิกใหม่ครับ
แล้วพี่เบียร์มียางเก็บขอบด้านข้างด้วย
ครับ เก็บยาง
<laughs> แล้วก็อันนี้เปลี่ยนล้อเป็นขอบสิบแปดอันนี้เป็นล้อเลนโซ่ใช่ไหมครับ
ครับผมเลนโซ่
ตัว
ดี วัน ครับ เอส แอล
อ่าตัวหลิบอันนี้จะใหญ่เลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เปลี่ยนเบรกด้วย
ครับผม
อันนี้ใช้เบรกของอะไรพี่
ปั๊ม หนึ่ง ยู จานดิส สามแปดศูนย์ ครับ
อ๋อนี่คือขนาดสามแปดศูนย์เลย
สามแปดศูนย์ ครับเต็มเต็มเอียดเลยครับ
นะครับ เออเต็มพอดีล้อพอดีเป๊ะเลยแล้วก็ที่ผมบอกไงว่าพวกยางทุกอย่างเนี่ยคือใหม่หมดเลย
ครับ เบิกใหม่หมดเลยครับผม
ขอบยางกระจกนะครับยางประตู
ครับ
เนี่ยที่เราเห็นดำๆตรงนี้ทั้งหมดคือเบิกใหม่หมดเลย
ครับ ยังมีให้เบิกนะครับ ส่วนใหญ่เบิกสีสยามหมดเลยครับ
อ๋อ
เพราะรถอะไหล่จะวิ่งผ่านหน้าอู่ทุกวัน
อ๋อเหรอ
ครับ
<laughs> นะครับหลายๆคนที่อ่าเป็นช่างก็จะรู้จักอยู่แล้วว่าศรีสยามนี่คือเป็นศูนย์เบิกอะไหล่
ส่วนใหญ่เราจะเบื่อเรื่องการหาอะไหล่
อ่า
แต่เราคุยกับลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะส่งไปในไลน์ของสีสยามเขาจัดอะไหล่มาให้เราเลยครับ
ครับ อ๋อ
อันไหนไม่ใช่อันไหนผิดรุ่น หรือว่าไหนใส่ไม่ได้คือเราตีคืนเขาได้
เปลี่ยนได้ไอตัวมือจับนี่เบิกใหม่ได้ปะ
เบิกใหม่ด้วยครับผม
เบิกใหม่
ครับ
ใหม่ทุกจุด
ครับ
ดูดิโอ้โหคือพี่เบียร์แบบใส่ใจรายละเอียดมากนะครับแล้วก็ทำสีเนี่ยอันนี้คือถอดหัวเก๋งทำเลยใช่ปะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปเราแบ่งงานเป็นสองท่อนครับ
ครับ
ก็คือท่อนของตัว
ฮะ
body กับตัวช่วงล่าง พี่เอ็มนึกถึงเรื่องงานสีนะ เราจะเข้าใจเลยว่ายิ่งรื้อเยอะงานยิ่งละเอียด
ฮะ
ไม่อยากให้หลายท่านบ่นว่าแพง เพราะว่ามันจะมีค่ารื้อประกอบ
ครับ
อ่าเข้ามานะครับ มันไม่ใช่แค่ค่าทำสีอย่างเดียวนะครับ
อ่าไอที่ทำช่วงล่างเนี่ยตัวชัดซีเนี่ย
ครับผม
เบ็ดเสร็จคิดลูกค้าไปเท่าไหร่
ผมคิดเข้าไป สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ก็คิดเป็นค่าแรงรื้อประกอบ แล้วก็ค่าล้างทำสี นะครับข้างล่างเนี่ยบอกก่อนเลยว่ามันจะมีในเรื่องของอะไหล่
อ่า
All New บางตัวที่อายำมาใส่อย่างเช่นน็อตหูแหนบหน้านะครับผมก็เอาของ
อ่า
All New มาใส่ให้ผมว่าน็อตแท้พวกนี้มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ
อ๋อ ใช่เพราะมันเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยคือใหญ่กว่าดีกว่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่านะครับก็เลยบางจุดก็คือใช้ของใหม่ด้วยร่วมกันผสมผสานกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับนี่อันนี้ก็ทำสีกระบะด้วยอันนี้อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการทำสีช่วงล่างตัวชัดซีแบบถอดรื้อเลยเนี่ยรวมถอดประกอบอะพี่คิด
ครับ
สองหมื่น เองราคาคือแบบโอเคมากนะครับแล้วส่วนในการทำสีพี่อันนี้ทำสีคิดเท่าไหร่
<laughs> ครับ เราคุยกันช็อตหนึ่งก่อนช็อตหนึ่งก็คือ สองหมื่นสามพัน เนื่องจากว่าผิวชิ้นงานเขาสวยแล้วมาช็อตที่สองก็คือตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้คิดด้วยว่าจะย้ายของพวกหม้อนงหม้อน้ำจะมาไว้หลังกระบะบอกว่าพี่เดี๋ยวผมยกแม็กไลเนอร์ออกแล้วผมโปรยแล้วก็ใส่แม็กไลเนอร์ไว้เหมือนเดิมไหมจากนั้นพอเริ่มมีทำสีพื้นกระบะก็ตีเพิ่มขึ้นไปอีก
ฮะ ฮะ ครับ
เจ็ดพัน บาท
สองหมื่นสามพันเนี่ยคือเหมือนรอบนอก
ครับ ครับ
รอบนอกอ่าหัวเก๋ง
ครับผม
ไม่รวมฝากระโปรงไม่รวมฝาท้าย
ครับ
ก็คือ สองหมื่นสามพันทีนี้พอมาต้องทำสีด้านในเนี่ยต้องเก็บ
ครับผม ครับผม
นะครับก็เลยเก็บเพิ่มตรงนี้อีก เจ็ดพัน
ใช่ครับผม
อ่าก็จริงๆก็ราคาไม่แรงนะเพราะสีนี่คือเนียนมาก
ครับผม ครับ
นะครับแล้วอย่างที่พี่เบียร์บอกว่ารถคันนี้ที่ว่าสวยคือไม่มีรอยเลย
รถไม่มีสีโป๊เลยพูดได้คำเดียวเลยถือว่าผิวเขาทำงานง่ายครับ
ครับ อืม เออนี่นะครับแล้วก็เท่ากับเพิ่มอีก เจ็ดพัน
อ่าด้านหน้าเริ่มมีดีไซน์เรื่องของการเก็บโล่งก็ต้องมาดูนะครับผมมีสาม step นะนะครับการการทำสีห้องเครื่องคือ
ครับ
step แรกเลยคือ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย
อ่า
เนี่ยคือล้างเก็บรอยพ่นเลยนะครับแล้วก็
ครับ
แปดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย นี่ก็คือเก็บรูทุกรูที่อยู่ที่ซุ้มล้อนะครับกันอะไรดีดขึ้นมาแต่ถ้าปิดทั้งหมดเลยครับข้างหน้าเนี่ยนะครับเราจะต้องถอดคอนโซลเพราะเวลาเราจะเชื่อมปิดรูที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้องป้องกันพรมที่อยู่ด้านในไหมอ่า
ครับ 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 อ๋อเวลาเชื่อมไม่งั้นเดี๋ยวพรมด้านในจะไหม้
ใช่ครับ
อ่าช็อตที่สามคิดเท่าไหร่พี่
ผมคิดไป หมื่นสองพัน ครับเชื่อมนะครับไร้ทองเหลืองอุดรูนะครับก็ปิดทุกรูเลยนะครับแล้วก็มีตกแต่งทำสีครับผม
ครับ อ่า ครับ ด้านหลังคันนี้ในเรื่องของตัวล้อคือใช้เป็นล้อ ดี วัน เอส แอล เหมือนกันแต่ด้านหลังเนี่ยคือจะเป็นล้อสิบครึ่งนะครับก็จะกว้างขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็คันนี้เปลี่ยนด้านหลังเนี่ยเป็นดิสเบรก
ครับผม ครับผม อ่าอันนี้เป็นเพลาท้ายทูเปอร์
อ๋อยกเพลาท้ายทูเปอร์มาเลย
นะครับ ใช่ครับผมตัวดิสหลังเนี่ยนะครับจะเป็นอ่าจาน
ครับ
มิว เอ็กซ์ ส่งไปกัดลาย
มันใส่ด้วยกันกับตัวดุมทูเปอร์ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
อ๋อ
ครับผม
คือใช้จาน มิว เอ็กซ์ นะครับโหแล้วก็ทรงสวยมากนะครับคันนี้เนี่ยย้ายหม้อน้ำมาไว้ด้านหลังแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีอ่าถาดแบต
ครับ
นะครับงานหม้อน้ำนี่ของที่ไหนพี่
อ่าต้นช็อปครับชลบุรีครับผม
อ๋อพี่ต้น
ครับผม
โอ้เอาไกลเหมือนกันนะ
ผมเวลาผมร่วมงานกับใครแล้วผมถูกใจผมก็จะใช้บริการเขาประจำครับ
ครับ อ่านะจริงๆของพี่ต้นช็อปเนี่ยงานหม้อน้ำหรือว่าพวกงานปีเนียมงานเตนเลสเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
ผมชอบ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 การคุยแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดงานครับ
นี่แล้วก็มีฝาท้ายนะครับอันนี้เป็นของอากานะ
อากานะครับผม
นะครับมีการเจาะเพิ่มเติมด้วย
เบิกฝาใหม่ไต้หวันมาแล้วส่งไปหุ้มครับ
อ๋อก็คือยังเป็นงานเหล็กนี่แหละ
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ไปหุ้มแล้วก็เจาะด้านใน
ครับผม
นะครับนี่ให้ดูความเนียนของแต่ละรอยของที่นี่นะครับ เนี่ยคือถอดหมดเลยทุกชิ้นใช่ไหมพี่
<laughs> ครับผม
โห มันเนียนมากดูดิ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่สีดำนะครับอ่าให้ดูที่นี่ดีกว่าครับมือเปิด black chrome ครับ
อ๋อนี่เป็น black chrome เหมือนไดดำ
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้แค่ภายนอกเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่า
ครับ
นะครับนี่นะครับเปิดมาภายในโอ้โหนี่ผมให้ดูยางก่อน นี่ใหม่กิฟนี่ยางคือเบิกใหม่ใช่ไหมพี่
ครับผมยางเบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่ทุกจุดเลยใช่ไหมก้อนๆเล็กๆน้อยๆนี่ก็เบิกใหม่ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
โอ้โหนี่มีข้างล่างอีกเล็กๆน้อยๆคือเบิกใหม่หมดเลย
ยางน้อยๆหาเจอใน Lazada นะครับ ผมตามล่าร้านอะไหล่แล้วไม่เจอครับ
<laughs> อ๋อ ร้านอะไรเบิกไม่ได้
ไม่ไม่มีครับ เขาไม่ได้ตุนของไว้ให้ครับ
อ๋อ นี่ก็ต้องใช้เวลาทำคันนี้พอสมควรใช่ไหมเพราะว่าเราต้องหาอะไรด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่าหน้างานผมเนี่ยแบ่งออกเป็นสามเฉด
ครับ ฮะ
เฉดแรกรู้จักกันเลยครับก็คือเรื่องของผมขายรถแยกอะไหล่ขาย
อ่า
หน้างานที่สองคืองานเร็วงานเร็วก็จะเป็นพวกเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนหัวฉีดทำชุดคลัตช์หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆนะครับ
อ่าเหมือน quick service อะทำอะไรที่แบบวันเดียวเสร็จ
อ่า ใช่ครับแล้วก็มีอ่าสามกษัตริย์สามกษัตริย์นี่คือรวดเร็วทันใจเลยครับก็คือพวก
อ่า
TFR เปลี่ยนเป็นเครื่องคอม
อ๋ อ
New Shape เปลี่ยนเป็นเครื่องคอมนะครับแล้วก็
อ่า
D-Max Direct เปลี่ยนเป็นเครื่องคอม
ครับ
แต่ไม่ใช่งานแต่งนะครับเป็นงาน
ก็คือเปลี่ยนสำเร็จเลย
เปลี่ยนเสร็จเน้นใช้งานนะครับผม
ครับ อ่า
อ่าอันนี้จะจะจัดเป็นงานเร็วเหมือนกัน
ปกติอันนี้ใช้เวลากี่วันพี่
ใช้เวลาเจ็ดวันครับ
เจ็ดวันอ่าและคันนี้ล่ะ
ครับผม คันนี้ปีกว่าครับ
ปีกว่าแต่เนียนแต่งานเนียนทุกจุดแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่นานเนี่ยโหอะไรต้องรอหลายๆชิ้นบางอย่าง up step อยู่ตลอดเวลา
พี่เอ็มเคยเจอไหมแบบช่วงวันใดวันหนึ่งที่พี่เอ็มนึกไม่ออกว่าตรงนี้จะไปยังไง
ตื้อตื้อมีมีบ่อยด้วย
จะทำยังไงจะดีไซน์ยังไง
ฮะ
อ่าพอเวลาคิดออกเสร็จปุ๊บเอากระดาษเนี่ยมาตัดเป็นรูปชิ้นงานก่อนอ่าปุ๊บก่อนที่จะส่ง
ครับ
ซี เอ็น ซี ก่อนที่จะตัดชิ้นงานเป็นมีเนียมออกมาพอตัดเสร็จปุ๊บพอมาอีกวันหนึ่งไม่สวยเพราะอ่ะ
แสดงว่ามันมีบางอย่างที่เราทำแล้วก็หรือ
ใช่ครับ
ทำแล้วยังไม่โอเคทำใหม่
อันเนี้ย
อ่า
อ่าถามลูกน้องผมได้นะว่าหมดไปห้าตัว
อันนี้คือเราเปลี่ยนเอาตัวคอนโซลเกียร์ของตัว
All New ครับ ผม
All New มาใส่ที่เป็นของออโต้
ใช่ครับ
ใช้ห้าอันเลย
อันแรกเนี่ยผมเอามาชนกับข้างบนครับไม่ได้ใส่ช่องเครื่องเล่นเก่าเขาอะครับ
ครับ อ๋อก็คือไม่ได้ใส่อันนี้
ใช่ใช่ครับ
ชนขึ้นนี่เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับแต่ผมมองดูว่ามันไม่สวย
อ่า
ครับอันที่สองตัดแบบเดียวกันแต่ว่าต่อชายขึ้นมาเนี่ยเป็นหล่อไฟเบอร์พอเวลาขับแล้วมันสะเทือนปุ๊บไฟเบอร์มันแตกออกจากชิ้นงาน
ครับ โอ้โหนี่สองแล้ว
ที่เป็นพลาสติก
สองแล้ว
แล้วอีกอันหนึ่งตัดแบบนี้เลยจะมาใส่อันนี้แล้ว
ต่อนี้แล้วอ่ะ
ใช่ครับตัดพลาดครับสองข้างตัดไม่เท่ากัน
<laughs> สามสี่
ครับอ่ะอันที่สี่ก็คือตัดแล้วเนี่ยแต่ผมไปเผลอตัดชายล่าง
ครับ อันนี้ใช่ไหม
เพื่อที่จะกดมันลงใช่ครับ
อ๋อตัดตรงนี้
กดลงอ่าใช่ครับเผลอไปตัดชายล่างเพื่อจะกดเขาลง
อืม เยอะไป
ใช่ครับเยอะไปครับ
จริงๆต้องตัดอยู่แล้วเพื่อให้รับ
ใช่ครับ
นะครับแต่ตัดเยอะก็ไม่สวย
ไม่สวยครับ
นี่อันนี้คือพอดีมากสนิทกับตัวอ่าตัวพื้นเลยนะครับ
อ่าอันนี้ยอมรับได้ครับ
โอ้โหนี่เห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายในการดัดแปลงสวิตช์กระจกคืออยู่นี่
ครับ ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับสตาร์ทมือด้วย
ถูกต้องครับ push start ครับ
นะครับเป็น push start ด้วยมีจออ๋อ
พอดีลูกค้าเขา อยากอ่า entertain
ครับ
เพิ่ม entertain ขึ้นมาก็เป็นหน้าจอ Android นะครับผมอ่าแรมหก
อ๋อ
ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอันนี้เร็วยอมรับนะท่านที่หาอยู่ถ้าขั้นต่ำผมแนะนำให้ใช้เป็นแรมสี่ตัวนี้แรมหกเร็วปุ๊ดปาร์ตแรมสี่ก็เร็วแต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยอย่าซื้อเลยดีกว่าครับเสียดายตังค์ครับ
ครับ นี่อันนี้คือภายในคอนโซลเดิม
ถ้ามีให้เบิกลูกค้าเบิกใหม่นะเนี่ย
โอ้โหเป็นไง
อันนี้เรื่องจริงเลยครับมันไม่มีให้เบิก
นี่เป็นเพราะว่ามันไม่มี
ไม่มีครับอันนี้หุ้มหนังใหม่ครับ
อันนี้หุ้มเหรอ
หุ้มครับ
เฮ้ยนี่ดูไม่ออกนะ อันนี้คือหุ้มหนังเฮ้ยหุ้มหนังเนียนมาก
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นพลาสติกข้างบนอย่างเงี้ยก็คือตรงไหนเป็นพลาสติกคือพ่นสีพลาสติก
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับให้เป็นสีเดียวกับตัวหนังเป็นสีเดียวกับของเดิมเลย
ครับผม
นะครับเบาะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเบาะนี่เป็นเบาะบายนะครับ
ครับผม เบาะบายครับผม
เบาะบายหลังคาร์บอนนี่ข้างหลังเป็นคาร์บอน
ครับ
นี่นะครับ พวงมาลัยเราก็หาให้ลูกค้า
ครับผมนาดี้ครับ
นาดี้คอพับ
ตอนแรกเฮียเขาจะเอาคอถอดเป็นห่วงการใช้งานเขาก็เลยให้เขาเอาคอพับดีกว่าครับ
อ๋อ นะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์อันนี้เราใช้เป็นเรือนไมล์ของตัว
ตรงรุ่นเลยครับ
เป็น All New
ครับ All New Auto เลยครับผมตกแต่งกรอบให้เหมือนว่าเป็นไมค์ตรงรุ่นเลยครับอันนี้ถอดเข้าถอดออกสิบกว่ารอบครับ
โอ้โหอันนี้ก็อีกสิบกว่ารอบเฮ้ยแต่มันลงตัวดูไม่ออกดูแล้วเหมือนเหมือนมาจากโรงงานเลย
ครับ ครับผม
นะครับนี่นี่คือในส่วนของตัวภายใน พวกเนี้ย เบิกใหม่ป่ะครับ
อันนี้พ่นสีครับ
อ๋อพ่นสีโอ้โหเก็บทุกรายละเอียดนี่ขาเบรก
ใช่ครับ ครับ
นะครับเก็บหมดนี่อันนี้ก็ซื้อให้เขาใหม่ใช่ไหม
อันนี้แถมให้เขาฟรีครับ
โอ้ เก็บเก็บทุกจุดอะโอ้โหนะครับนี่มีอุปกรณ์ด้วยนะมี Monster Gauge ใช่ไหมครับของอี
มอนเตเกตอี
ซียู
ซียู แล้วก
มีกล่องคันเร่งไป็ฟ้า
คันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู ตรงเรือนไมล์เป็นเกวัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ออโต้ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับครับ
อ่ะทำไมต้องมีสองอันครับ
อ่าขาไปขากลับครับจากเกียร์ไปหา oil ก่อนหนึ่งเส้นจาก
อ่า
oil กลับเข้าเกียร์ดูว่าลดอุณหภูมิได้เท่าไหร่อีกหนึ่งเส้นครับ
อ๋อจะได้รู้
ใช่ครับ
ว่าออยเนี่ยมีประสิทธิภาพหรือเปล่า
ครับวัดบูธ พี พี อาร์ ซี ครับครับ
มาคู่กับ
วัดโวลต์ท้ายรางนะครับ
อ่าวัดวนท้ายรางมีครบเลยโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าไฮไลท์อยู่ตรงจุดนี้เลยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนพี่
เป็น ดี แม็ก Euro โฟร์ นะครับ
ครับ
สามจุดศูนย์ นะครับชนกับเกียร์ออโต้ตัวห้าเกียร์ครับ
อ่า ซึ่งเหมือนอย่างที่พี่เบียร์บอกตั้งแต่ทีแรกเลยก็คือ
ครับ
เล่นเป็นตัวห้าเกียร์ภายในเราได้มีการ modify อะไรไหมพี่
อันนี้เป็นเครื่องกาวเดิมนะครับไล่ข้างอย่างเดียวไล่ข้างนี่คือหมายความว่าไล่ความสวยงาม
อ่า ครับ
ครับ
แต่ความแรงก็คือเน้นเดิมๆเอาอึด
จริงแล้วเกียร์ออโต้เนี่ยเราไม่อยากให้ทำเยอะ
อ่า
อ่าก็เลยบอกกับลูกค้าว่าอยากให้อยู่ในในเฉดเฉดความสวยงามมากกว่าครับ
อ่านะครับแล้วเรื่องของความสวยงามคือเนียนมาก คือทุกจุดไม่ว่าจะเป็นจุดไหนของตัวเครื่องก็แล้วแต่อันนี้คือเราล้างเราทำความสะอาดหมดเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็มีการทำในส่วนของตัว ไอ ดี ใหม่
ครับ
อันนี้คือตัดต่อใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ตัดต่อแต่อันนี้แถมนะ
ฮะ
อันนี้ก็สองอันเหมือนกัน
อ๋อ
ครับอีกอันนึงรอยมันเยอะจัดครับก็เลยโยนทิ้งแล้วก็มาตัดต่อเข้ากับตัวประกับของ
ครับ
พี พี อาร์ ซี
อันนี้คือจะเป็นประกับตัวล็อกเลยก็คือล็อกตายเพราะว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องให้ตัว
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผมตัวนี้ไม่ต้องกลัวรั่วนะครับเพราะข้างในมันมีโอลิงลูกยางสองตัว
นะครับ อ่า
ครับแล้วก็เวลาติดตั้งเสร็จปุ๊บให้ ถ้าจากจะรู้ว่ารั่วไม่รั่วให้ติดเครื่องแล้วคารอบไว้อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ แล้วเอาน้ำใส่ขวดอ่าราดเลยครับ
ครับ
ว่า
อ๋อดูว่ามีฟองหรือเปล่า
ใช่ครับเช็ครั่วได้เลยครับผม
ครับตัวท่ออินเตอร์ตัวนี้เห็นบอกว่าทำเองเหมือนกัน
ทับเองครับผมหลายคนถามนะคนที่มาหาผมที่อู่ถามว่าทำไมฝั่งนี้ไม่เป็นสามนิ้ว
ครับ
เอฟ ห้า เราไม่ได้ใช้เป็นตัวโครงหลังแปรผัน standard เป็นโบวีเจเนี่ยเขาจะกระฉับกระเฉงกว่าผมเลยเลือกที่ใช้ เอฟ ห้า โครงหลังเบอร์แปดแต่ฝั่งนี้ผมเลือกเป็นสองนิ้วครึ่งเพื่อไม่ให้เกิดปริมาตรนะครับในการทำให้ติด
ครับ
boost ช้าถือว่าเป็น เอฟ ห้า ที่ตอบสนองออโต้ได้ดีที่สุดเลยครับ
อ่าแสดงว่าขับสนุกแล้วตัวนี้
ครับผม
นะครับแล้วก็ตามจุดต่างๆก็คือเป็นชุดแต่งของ เอช พี ดีนะครับนี่ตัวสายต่างๆหัว
ครับผม
fitting นะครับ
ครับผม
พวกสายพานมูเล่อะไรต่างๆจุดไหนเปลี่ยนได้จับเปลี่ยนให้หมด
ครับผม
<laughs> นะครับนี่แล้วก็ตัวอ่าตัวทางเข้าปากเทอร์โบก็ใช้เป็นตัวประกับ
ครับ พีพีอาร์ซี
พี พีอาร์ ซี เหมือนกันนะครับนี่เก็บหมดเลยนะหม้อลม
ครับ ครับ
หม้อลมนี้อันนี้คือเป็นของ ดี แม็ก เหรอพี่
อ่า ดี แม็ก Gold Series ครับผม
อ๋อเป็นของ Gold Series ก็คือจะใหญ่กว่าของตัว
ใช่ครับ
ที เอฟ อาร์
อ่ามันเป็นสองตอนครับ
อ่านะครับ
ครับผม
นี่มีเพจแผ่นเพจด้วยนะ
อ่าบังสายไฟเฉยๆครับ
อ๋อทำมาเพื่อบังสายไฟ
<laughs> ใช่ครับพอดี
เออแต่ก็เป็น detail เลยนะ
ตอนแรกจะประดิษฐ์คาร์บอนพอดีเราติดงานก็เลย
ครับ
เอาแผ่นเพจบังก่อนเดี๋ยวลูกค้าไปใช้หกเดือนอีกหกเดือนลูกค้าก็จะปรับความต้องการใหม่อีกทีนึง
ก็คือเอาไปใช้ก่อนแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยอยากที่จะทำอะไรต่อ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
จะเอากลับมาทำอีก
ใช่ครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่าอะไรพวกนี้เรายินดีที่จะรับผิดชอบให้อยู่แล้ว
อ่านะครับอันนี้คือตามสไตล์ของช่างเบียร์นะปกติทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
นะครับผม ครับ ครับ
จะต้องมีการพูดคุยกันจริงๆสำหรับลูกค้าแหละที่เอารถไปทำที่อู่เนาะ
ครับผม
อยากที่จะให้มีการคุยกัน
ครับผม
มีปัญหาอะไรเนี่ยกลับไปหาอู่เดิมก่อนก่อนที่จะไปหาที่อื่นให้เขาแก้แล้วบางทีเนี่ยที่เราเห็นอย่างทุกวันเนี้ย
ครับผม ครับ
อู่เขาจะมาไลฟ์ขิงกันว่าเฮ้ยทำจากอู่นู้นมากูเป็นคนแก้อู่นู้นอู่นี้อู่นั้นผมอะแนะนำให้ลูกค้ากลับไปอู่เดิมก่อนที่คุณทำเสร็จปุ๊บแล้วมันมีปัญหาอู่เดิมเนี่ยเขามั่นใจที่เขาจะแก้ไขให้อยู่แล้วเขารับผิดชอบอยู่แล้วนะครับบางทีเนี่ยเราใจร้อนไปหาอู่อื่นเขาไปขิงกันทีนี้ร้านทะเลาะกันอีก
ครับ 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 ให้เราเข้าไปรับผิดชอบในส่วนจุดตรงนั้นดีก่ว่าครับ
ใช เออมันมีหลายประเด็นแหละนะก็อันนี้ให้เข้าใจด้วยให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเก็บหมด
ครับ ครับ บางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องถามลูกค้านะพี่อย่างนี้เราแถมให้ครับ
ครับ อ๋อ
เปล่าครับคือคิดไปเรื่อยครับพอคิดไปคิดมาทำไปพอทำมาทำเสร็จเออมันสวยดีนะก็เลยบอกเฮียผมไม่ได้คิดตังค์
อ๋อ ทำตัวแผ่นเพจตัวนี้เก็บให้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าเรื่องของการเก็บห้องเครื่องที่พี่เขาบอกคืออุดรูหมดเลย
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ตามจุดต่างๆตรงด้านหน้าห้องเครื่องเนี่ยก็คือเก็บหมดเลย
ครับ อันนี้อุดไม่ได้ครับเพื่ออนาคตเป็นเกียร์ธรรมดาครับ
อ๋ออันนี้คือตัวตำแหน่งตัวปั๊มคลัตช์
<laughs> ใช่ครับผม
นะครับนี่โหสุดยอดอะพี่เบียร์
ครับขอบคุณครับ
รถพี่เบียร์แต่ละคันแต่ละคันคือแบบว่าไม่ธรรมดาทั้งนั้นแล้วก็ต้องบอกเลยนะสองปีผ่านไป
ครับ
รถคันนี้เนี่ยจะเห็นถึงความเนียน
ครับ
นะครับอ่ะไม่แปลกที่เมื่อตอนนั้นที่เราเห็นเนี่ยบางทีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตรงนู้นยังไม่เรียบร้อยหรืออะไรยังไงพี่เบียร์บอกว่าตอนนั้นยังไม่เสร็จด้วยแต่วันนี้ด้วยประสบการณ์ที่พี่เบียร์ทำมาเยอะแยะมากมายเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยโคตรเนียน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
นะครับ ใครอยากเจอตัวจริงคันนี้เนี่ยอยู่ที่สุรินทร์นะพี่นะ
ครับผมอยู่ที่สุรินทร์ครับ
อ่า ถ้าไปเจอตรงไหนก็อาจจะแวะขอเจ้าของรถเขาดูหน่อยก็ได้
ตัวเมืองครับตัวเมืองครับ
อ่านะครับส่วนสำหรับใครที่อยากจะเอารถเข้าไปทำกับพี่เบียร์หรือว่าอยากที่จะไปเที่ยวอู่พี่เบียร์เนี่ยสามารถติดตามพี่เบียร์ได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ติดตามได้ที่เพจอู่ช่างเบียร์นะครับผมแล้วก็อู่ผมก็อยู่ตรงแยกจบลนะครับเลยร้านบะหมี่โหน่งมาประมาณแปดร้อยเมตรนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับผม
อ่า
ครับ
นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมพี่เบียร์
เบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สาม เก้า แปด ครับแต่ต้องขออภัยหน่อยนะทุกคอมเมนต์จะซีเรียสมากเลยไม่เคยตอบใครเลย
นะครับ ฮะ
ตอบในนี้เลยแล้วกันครับช่างเบียร์ติดต่อยากมากจะไม่รับสายเลย
ฮะ
พยายามติดต่อเท่าไหร่แชทก็ไม่อ่านผมบอกงี้ดีกว่าครับถ้ามีโอกาสได้เราพูดคุยกันเนี่ยผมจะบริการเต็มที่เลย
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าด่วนจริงๆอยากที่จะเจอช่างเบียร์เอาง่ายๆเลยไปที่ร้านดีกว่า
ครับ ครับ แน่นอนครับอยู่ตลอดครับ
น่าจะเร็วสุด อ่าเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยพี่เบียร์เขาจะมีช่วงเวลาในการรับนะส่วนใหญ่จะดึกๆแล้วก็มีอยู่ไม่กี่เวลา
ครับ ครับ ครับ
นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับอู่ช่างเบียร์นะครับถ้าใครอยากจะไปก็นครนายกนะครับแล้วก็แวะไปเที่ยวได้เลย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับโอเคต้องบอกเลยว่าคลิปนี้จุใจมากๆแล้วคันนี้เนี่ยเต็มอิ่มสุดๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก
ครับ
เก้าสิบ นะครับคงจะถูกใจไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมกับช่างเบียร์ลากันไปก่อน
ครับผม
นะครับไปแล้วครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ